เมื่อวานซาวดูไข่ วันนี้ปวดมดลูกข้างซ้ายมาก เวลาเดินหรือขยับตัวควรทำยังไงดีคะ
อืม
ช่วง ถามมา ตอบไป กับดรจิม
การอัลตร้าซาวด์หมอคาดเดาเลยนะครับ ดูไข่เนี่ยเราจะใช้เครื่อง vaginal probe เป็นหัวอัลตร้าซาวด์แบบผอมๆยาวๆ สอดเข้าไปในช่อง ทีนี้ถ้าจะเห็นเม็ดไข่ชัดๆ ถ้าจะเห็นขนาดรังไข่ชัดๆ และบางครั้งคุณหมอที่ทำเรื่องอัลตร้าซาวด์ดูรังไข่เพื่อเจาะไข่เอามาใช้ในการผสมเทียมเด็กหลอดแก้วอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะต้องสอดลึกพอสมควร ก็ไปโยกซ้ายโยกขวากวนโน่นกวนนี่กวนนั่น เจ้ากล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานมันถูกกระตุ้นครับ มันก็อาจจะมีการเกร็งตัวรวมทั้งมีการขยายตัวของหลอดเลือดได้ แน่นอนครับ มีปวดปวดหน่วงหน่วงข้างๆอีกสัก สองสาม วัน เป็นเรื่องปกติไม่ต้องกังวลนะครับ
สามารถติดตามสาระดีๆ ได้หลายช่องทาง ทั้งทาง YouTube Facebook TikTok และ Instagram
ทุกปัญหาสตรีมีคำตอบ ถาม Vagi สิคะ